คุณอยากเป็นคนดังไหมนะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังง่ายๆเลยครับผมแค่รู้จักการหาแสง สร้างเรื่องฉาว แล้วก็เกาะกระแสอย่าให้หลุดมือล่ะ ซีรีส์ครับที่จะพาคุณไปดูเส้นทางของการเป็นคนดังแบบง่ายๆถึงพริกถึงขิงครับ กับเรื่องนี้ครับผม celebrity คนเด่น คนดัง คนดับครับ
이 세계의 실체란 뭔지 알고 싶지 않아? 백삼십만의 팔로워를 가진 그 서아리는 죽었잖아. <laughs> 근데 정말 죽은 거 맞아? 그동안 뒤에서 이런 짓을 했다는 거야? 궁금하지?
오,
힘은 필수고 믿는 건 선택이란 거.
하나, 둘. 됐습니다.
แกจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับผมเป็นซีรีส์ original ของ Netflix ครับมีทั้งหมด สิบสอง ตอนแล้วก็มีพากย์ภาษาไทยด้วยครับผมโดยนะครับซีรีส์นี้ครับจะพูดถึงเรื่องราวของนางเอกของเราครับที่กำลังไลฟ์สดอยู่ครับผมเพื่อที่จะบอกทุกอย่างและก็ทุกวิถีทางครับที่ทำให้เธอกลายเป็นคนดังได้นั่นเองครับผมโดยนะครับในไลฟ์นั้นครับผมคนดูเยอะมากครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับแต่ว่าที่ตกใจกว่านั้นครับเพราะว่าไอคนที่ไลฟ์สดเนี่ยก่อนหน้านี้ตุยไปแล้วนะเลยทำให้คนสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยคนในไลฟ์นี้เนี่ยคือใครกันแน่ครับผมอยากจะบอกว่านะครับในการไลฟ์ครั้งนี้เองครับผมก็นำพาซึ่งทำให้คนใกล้ตัวของเธอที่รู้จักเธอครับต้องหวาดกลัวเธอเพราะว่ากลัวที่จะโดนเปิดโปงเรื่องราวความลับสุดอื้อฉาวจากเธอไปเลยครับผมซึ่งไอ้ที่ว่าก็คือพวกคู่อริที่อยู่ในวงการเดียวกันได้ครับผมแกจะบอกว่าไอ้พวกเนี้ยมันชอบคอยหาเรื่องกลั่นแกล้งนางเอกอยู่เสมอมาโหจะทำให้เธอดับไปได้ครับผมแถมเกลียดนางเอกโคตรเข้าไส้ครับผม เพราะว่าเนี่ยตัวนางเอกเนี่ยแต่เดิมเขาเป็นคนจนเนาะแต่เขาก็แบบว่าเอออยากจะมาอยู่ระดับเดียวกับเธอไอ้พวกนั้นก็เลยหมั่นไส้อันนี้จริงนะตอนดูนี่โคตรหมั่นไส้พวกนางแบบแบบจะเอามือนี่ไปตบจริงๆนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราเราดูการแก้แค้นของนางเอกไปพลางๆแกสะใจกว่าเยอะครับผมโดยนางเอกครับจะเล่าเรื่องราวนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเธอครับตั้งแต่เป็นคนธรรมดาขายเครื่องสำอางครับจนถึงเวลาสุดท้ายของชีวิตครับที่เธอประสบความสำเร็จครับผมหลังจากดูแล้วเนี่ยแล้วเข้าใจแล้วว่าทำไมนางเอกถึงต้องทำแบบนี้ถึงแค้นขนาดนี้เพราะว่านางเอกโดนมาหนักมากครับผมโดนหนักจริงๆครับผมแถมยังโดนคนใกล้ตัวของเธอครับที่เธอสนิทมากๆผมเป็น anti fan ของเธออีกต่างหากโหแกอันนี้โคตรเศร้าโคตร fail แล้วผมอยากจะบอกว่า นางเอกอันนี้คือโคตรเก่งครับผมแกเขาแบบสร้างชื่อเสียงได้ตัวเองแบบสุดยอดมากครับผมแต่เอาจริงๆครับผมมันมีคนคอย support นางเอกอยู่นะมันมีแชทคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าแชทปีปีครับผมแต่จริงๆเนี่ยพอเหมือนแบบว่าช่วยไปเรื่อยๆใช่ไหมนางเอกก็เหมือนแบบว่าไม่ว่างเริ่มเบิร์นไอแชทเนี่ยผมมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันก็เลยกลับมาแล่งเรียกว่ากลับมาแกล้งนางแล้วก็มาเล่นงานนางคือแบบโอ้โหโอ้โหทำนางเกือบตุยเหมือนกันผมแต่ว่าสุดท้ายนางก็รอดมาได้ครับผมแต่ยังดีครับซีรีส์นี้เนี่ยจบแบบตัดไม่พังนะแกถ้าใครสนใจแนวนะฮะซีรีส์แบบว่าการแล้งแค้นแบบคาดไม่ถึงนะครับไม่ต้องถึงเลือดถึงเนื้อแต่ว่าเอาให้มันจดจำไปชั่วชีวิตครับต้องดูให้ได้ครับกับซีรีส์ครับผมสนุกจริงๆนะ